ฟังด่วนถ้าเยียวยาต่อคนกลุ่มนี้ไม่ได้เพิ่ม ห้าพัน บาทจาก สาม เดือนเป็น หก เดือนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านก่อนที่จะไปรับฟังฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะสำหรับคนกลุ่มนี้นะคะจะไม่ได้รับเงินเยียวยาเพิ่มอีก ห้าพัน บาท หากมีการเยียวยาเพิ่มอีกจาก สาม เดือนเป็น หก เดือนนะคะจะมีกลุ่มไหนบ้าง จากกรณีที่มีการช่วยเหลือเยียวยาจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จากโครงการเราไม่ทิ้งกัน แต่หากจะมีการเยียวยาต่อนะคะ จะต้องรอดูการประเมินสถานการณ์ก่อนไปอีก สิบสี่ วัน จากที่มีเหตุการณ์ที่ระยองต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ หากมีการเยียวยาต่อ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันเลยนะคะว่าหากมีการแจกเงินเกิดขึ้นในเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จริงๆ จะเหลือผู้ที่ได้รับสิทธิ์ประมาณ สิบสี่ ล้านคนเท่านั้น จากเดิมที่มีอยู่ประมาณ สิบหก ล้านคนนะคะ จากผู้ที่เรียกเงินคืน จากสำหรับผู้ที่ขอยกเลิกสิทธิ์อยู่จำนวน สองแสน คน
และกลุ่มที่เรียกร้องสิทธิ์ หากคลังมีการแจกเงินเยียวยาในเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสาม ก็จะไม่ได้รับเงินจำนวน เจ็ดแสน คนนะคะ ซึ่งจะได้แค่เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนแรกที่เรียกร้องสิทธิ์เท่านั้นค่ะ โดยที่ผ่านมากระทรวงการคลังได้เปิดศูนย์ร้องเรียนสิทธิ์การเยียวยาเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ที่กรมประชาสัมพันธ์ หรือศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัด และสาขาต่างๆของธนาคารของรัฐ สาม แห่ง ที่เข้าร่วมโครงการกว่า สองจุดสอง ล้านคนค่ะ และเหลือผู้ที่ผ่านเกณฑ์เพียงแค่ เจ็ดแสน คนเท่านั้นค่ะ และเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐที่ได้ลงทะเบียนกว่า หนึ่งหมื่น คน ซึ่งจะโดนตัดออกทั้งหมดนะคะ และจะเรียกคืนเงินทั้งหมดค่ะ ส่วนคนที่ไม่ได้รับการเยียวยาจริงๆ นั้นทางกระทรวงการคลังไม่ได้ออกมาพูดว่าจะตัดออกหรือไม่แต่อย่างไรค่ะ แต่อย่างไรก็ดี จะต้องรอกระทรวงการคลังแถลงความคืบหน้าอีกครั้งค่ะ ค่ะ ทั้งหมดเป็นข่าวความคืบหน้าสำหรับกลุ่มที่ไม่รับเงินเยียวยาเพิ่มอีก ห้าพัน บาทค่ะ และหากทางช่องมีข่าวมาเพิ่มเติม ทางช่องจะรีบมาอัปเดตกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ